แต้มหนึ่งครับ แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง
กบบ่ใหญ่ดอกกบน้อย
กบน้อยบ่
ลัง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 เฮ็ดเฮ็ด
ล้างล้างแล้วปะ
กบบ่แม่นหยัง
นี่ครับหนึ่งแต้ม
ลัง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 
ล้างไม่เอา เออกบหน่อย
แล้วพอดีเลยนี่ ร่างกบกำลังเป็นบ่าว มันออกแม่แพร่ลูกเลยนี่เห็นบ่
หนึ่งแต้มครับ
กบออกแม่แพร่ลูกอยู่ในนี่
ยบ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 เลย หนึ่งแต้ม มา นี่ครับหนึ่งแต้ม โดดป่ะ
บ่
ไปเลย โอ้นั่นเลยโดดยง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 เลยครับ ยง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 เลย
นี่กบรุ่นหนุ่มหนุ่ม
เออกบวัยรุ่น
กบรุ่น นี่ก็ตัวมันถือ เหงื่อนี่คิดขึ้นมานี่เลย
แต้มสองครับ
โอ้ หลอบเด็กแต่ตัวใหญ่กินหลอบเด็ก
แต้มสองแต้มสอง
ตัวใหญ่กินหลอบเด็กแน่นอนเลยบัด
อืม
ครับ ดิ้น
โอ้ยมันเต้นกบ
ติดบ่ เต้น
กบกำลังมาเลยพุดๆไปก็ได้ไป กบกำลังออกหากินโอ้ นั่น
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเดี๋ยวนะดูนะเดี๋ยวเป็นสายนะ ดิ้นแล้วครับ
ปั๊บเลยนะครับ
ยังหนุ่มอยู่นะครับยังไม่เอฟนะครับ
รุ่นหนุ่ม
กำลังเป็นใหญ่เป็นบ่าว
ใหญ่ใหญ่กว่านี้มันติดมาถึง
แต้มนะครับรอบสอง
โอ้ยกินมันจะอันนี้ผม
โอ้ยฮะยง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 กบใหญ่กบใหญ่ กบใหญ่กบใหญ่
มันบอกกับเขาย่างดูดิ
กบใหญ่กบใหญ่
ไหลเลยยังวะ
กบใหญ่กบใหญ่ นี่ครับติดแล้วครับนี่ตอนนี้ กบใหญ่ครับ พูดตัวใหญ่เลย
นี่เขาบอกเขาของนี่มันอยู่นะ มันของมันคือมัน หลุด โอ้เขายาวได้หลายเลยเขาดึกๆ
เนี่ยได้หลายเนาะ มันรุดหลาย
โอ้ย มันว่านี่ว่าเขามันของมันไปบ่ได้ มันยืนบ่ได้
หมดเลย
โอ้ย
กบใหญ่ได้หน่อยเนาะ
ไง
ตัวนี้
โอ้หลอดแล้วเนาะลื่นออก ผมจะลื่นออกเลย
กบตัวเริ่มเลยครับ กบใหญ่ นั่นครับ บาดเจ็บ หนักเลย เกี่ยวหนักเลยเนาะ แห้งดินแห้งเกาะ
ผมว่าของหลุดเลย ผมว่าของขึ้นหลุดเถอะ นี่ขัดคองนี่ที่ใจหน้าวัน
ซ้ำ ซ้ำสองเลยครับตอนนี้นี่ซ้ำสองเลย
เพราะมันของ
นี่ ติดครับติด
ขัดคองนี่ ขัดคองได้เองวะ
ติดเนาะ อ๋อมันของเนาะ
มันของมันไปบ่ได้มันดีนบ่ได้
กบวัยรุ่น
หลุน
กบวัยรุ่น กินบ่เลิกไปไหนหรอกเนาะ
ว่ากันบ่รู้ได้หลายเลย
ดูดตู้โตเลย ดูดทุกหลังเลย4-5หลังติด กบหลายอยู่เนาะสรุปแล้วเนาะ
กบหลายอยู่กบมีอยู่ กบใหญ่มันกินดึกๆเกิดเอาท่านกันได้นะ เอาบ่ทัน
ครับ
<laughs> สอง หมาอยู่เลยสองตัวหลัง
สองแต้มรอบเช้า
หลองขึ้นก็ได้รอบเช้าก็ได้
รอบเมื่อคืน3 5แต้มครับ